เทศบาลนครแม่สอดออกตัดกิ่งไม้ป้องกันการเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาการรองปลัดเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานเทศกิจเทศบาลร่วมกับเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอดออกปฏิบัติงานตัดกิ่งไม้บริเวณทางแยกที่ทำการชุมชนจอกจอสามัคคีเขตเทศบาลนครแม่สอดหลังได้รับการแจ้งประสานจากชาวชุมชนจอกจอและนายสำราญนามราชประธานชุมชนจอกจอสามัคคีเพื่อขอกำลังเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าทำการตัดแต่งกิ่งไม้ที่ขึ้นพาดผ่านสายไฟฟ้าและสายโทรศัพท์เพราะเกรงจะเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ได้ซึ่งทางเทศบาลนครแม่สอดได้ฝากประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงเจ้าของอาคารบ้านเรือนทราบให้เจ้าของที่อยู่อาศัยหากมีกิ่งไม้พาดบริเวณสายไฟฟ้าและสายโทรศัพท์ให้ทำการตัดแต่งกิ่งไม้หรือประสานมายังเทศบาลนครแม่สอดอีกทั้งในช่วงนี้อากาศเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งหากพบเห็นเพลิงไหม้ให้ติดต่อประสานมายังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง สอง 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 หรือ หนึ่งเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง